ข่าวเด็ด789 ทุกเวทีพร้อมใจรับผิดชอบต่อสังคมจัดมวยระบบปิด เพื่อลดปัญหาการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 ห้ามเข้าชมในเวทีจนกว่าสถานการณ์โควิด-19 จะดีขึ้น เลื่อนไปชกเดือนหน้า เนื่องจากสถานการณ์โควิด-19 รายการศึกวันมิตรแท้วงการมวยบวกอ้ออัจฉริยะ เดิมที่จะจัดในวันที่ 25 มกราคมนี้ เลื่อนไปเดือนหน้าแทน ส่วนนักมวยที่มีรายการซ้อมต่อเราจะมีค่าฟิตซ้อมให้ จะเป็นวันไหนแฟนมวยรอติดตาม ส้มหล่นพยัคฆ์แดนเหนือชิงเพชรนำโชค เพชรนำโชคสจ.โต้งปาจีนจะได้ขึ้นชิงแชมป์รุ่นฟลายเวท 112 ปอนด์เวทีมวยช่อง7สี กับคู่ปรับเก่าพยัคฆ์แดนเหนือเดชเพชรสีทอง ที่เคยเสมอกันมา ลงล็อกวันอาทิตย์ที่ 30 มกราคม 2565 ONE มอบดุเดือดไฟละ 50,000 เหรียญ ชาตรีศิษย์ยอดธงนายหัวศึก ONE Championship ตั้งนโยบายใหม่แจกรางวัลโบนัสสำหรับคู่มวยที่ชกสนุก ทุกการแข่งขันจะมีอย่างน้อย1คู่ ที่จะได้รับรางวัลดุเดือด หรือถ้าตื่นเต้นทุกคู่ก็จะคัดเลือกคู่เด็ดๆมา 5 คู่ ไม่ว่านักกีฬาคนนั้นจะเป็นผู้แพ้ก็ตามทีทั้งหมดนี้ไม่เน้นการแข่งขัน แต่เน้นความสนุกเร้าใจเป็นอันดับหนึ่ง โดยจะมอบรางวัลดุเดือดเป็นจำนวน 50,000 เหรียญ หรือประมาณ 1,500,000 บาท จะเริ่มต้น 14 มกราคมนี้เป็นต้นไป ไม่อยากพลาดมวยเด็ดมวยดังและข่าวสารในวงการมวยง่ายๆ เพียงกดถูกใจและกดติดตาม ตั้งค่าเป็นเห็นโพสต์ก่อน เพียงเท่านี้คุณก็จะไม่พลาดข่าวสารในวงการมวยอย่างแน่นอน